ที่มาที่ไปที่มาเป็นหมอลำได้ยังไง
อ่าคุณพ่อเป็นหมอลำค่ะ แล้วก็ออกงานกับคุณพ่อตั้งแต่อายุสามขวบ
โอ้โหนี่กี่ปีมาแล้ว
อ่าถ้าถ้านับจากตอนที่เริ่มเรียนก็ตอนนี้ก็เก้าปีแล้วค่ะ
เก้าปีมาแล้วเอาล่ะโอ้โหวันนี้เตรียมตัวมาดีแค่ไหนสำหรับคุณนุ่น
ดีที่สุดในชีวิตเลยค่ะ <laughs>
ดีที่สุดในชีวิต กะว่าวันนี้มาโค่นแชมป์ลงให้ได้
กะว่าอย่างนั้นค่ะ
งั้นวันนี้เตรียมเพลงอะไรมาครับ
นักรบนิรนามค่ะ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้
อ่าหนูเป็นสายลำซิ่งเนาะก็จะชอบ entertain ค่ะ ชอบร้องเพลงเร็ว คิดว่าน่าจะโอเคสำหรับหนูที่สุดแล้วค่ะ
สายถนัดเลยแล้วกัน
คือหมอลำซิ่งนี่เขาต้องเปรี้ยว ต้องเปรี้ยวมากๆเพราะไม่งั้นเนี่ยสามคนบนเวทีก็จะเอาคนเอาไว้ไม่อยู่ เพราะหมอลำซิ่งนี่ก็จะมีอยู่ไม่กี่คนนะฮะบนเวทีแล้วหนึ่งหมอแคนจะต้องเด่นมากหมอแคนนี้เอวจะต้องแบบว่าเป็นสวิงเลย หมอลำซิ่งนะอ้าวฮานี่การหาเสียงเสียงอย่างนั้นต้องประเมินคนนำมาคิดทำการบ้านนำเนินการมาต้องมีแนวลงเหนือนางเดือเดินนางเดือเดินนางเดือ นี่แหละทำนองแบบนี้แหละครับคุณเอ
เห็นไหมครับ
ผมว่าเขาเลือกเพลงมาตรงนะแต่ว่าเพลงนี้มันต้องมีความเข้มแข็ง จริงๆก็คือเหมือนกับชีวิตของสาวลำซิ่งแหละมันต้องมีความเข้มแข็งแต่สาวลำซิ่งมันจะแอบมีเซ็กซี่ แต่เพลงนี้มันเป็นเรื่องของนักรบนะเป็นนักรบเป็นผู้หญิงห้าวๆผู้หญิงบู๊ดูว่าจะมาถ่ายทอดได้ดีขนาดไหนเพราะว่า คนที่แต่งเพลงนี้คือเทวดาเพลงชลธีธารทองแน่นอนที่สุดผลงานของท่านของครูเป็นที่ประจักษ์ทั้งประเทศอยู่แล้วครับ
ถิ่นพงไพรเขาท่องไปทุกเขตขาม นักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดิน กินก็ไม่ค่อยอิ่ม หน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตาย กอดไก่ปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวัน หนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหาย ขาดแฟนควง ดวงมันดังเส้นได้ ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพ่อสยาม เล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่าง สนามสงครามติดกับสนามโลกี เลือกที่ตายสมชาชายเชื้อชาชาญขุนเขาและลำธารดังสุสานลงผี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนาม
เออถามพี่หนึ่งเลยดีกว่าไหมฮะ
ครับดีครับ
โอ้ยรีบจังเลย
เป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับ
ฮะ อะอะไรได้ฟังไหมเนี่ย
ร้องดีไง
อ้าวตายแล้ว
เอาเข้าจริงๆนะ
อืม
อืม
เขาเป็นคนรักครอบครัวนะ
ใช่ครับ
อ่ะ
เมื่อก่อนนะ
ตอนนี้ด้วยดิตอนนี้ด้วย
อ้าว เดี๋ยว
ตอนนี้ด้วยใช่
ตอนนี้ด้วย
งานเข้าแล้ว
ตอนนี้ด้วยตอนนี้ด้วย
ตอนนี้และตลอดไป
งานเข้า <laughs>
พี่หนึ่งเป็นคนรักครอบครัวค่ะ
แม่ ใช่ครับ
ครอบครัวคนอื่น
ครอบครัวครอบครัวพี่นี่แหละครอบครัวพี่นี่แหละแหม
หยอกค่ะหยอก
น้องนุ่นเสียงมีพลังดีลูกเลยรู้ว่าเอ้ยมันเข้ากับแนวที่ ที่น้อง ทำมาหากินอยู่ที่เป็นลำซิ่งอ่ะคือต้องร้องสู้กับดนตรีให้ได้อ่ะ แล้วเมื่อกี้คือขนาดดนตรีเปิดดังมากนะ เสียงน้องยังทะลุออกมาเลยแล้วก็เสียงสูงก็เอาอยู่ที่แรกคิดว่าน้องจะร้องไม่ถึงตรงนี้ท่อนฮุกคิดว่าจะไม่ถึงเหมือนกันเออแต่ก็ ดันจนถึงจนได้ทั้งทั้งที่ตาลอยแล้วนะตอนนี้คือตาลอยแล้ว รู้เลยว่าเหนื่อย แต่ว่าเสียง <laughs> รู้ว่าเนี่ยอ่ะเหนื่อยจริงไหม น้องตาลอยมาก แล้วก็เสียงแข็งแรงมากลูกเก่งมากครับ
อืม
ครูแคทครับ
ก็ มันเป็นอะไรที่เพลงนี้นะบอกได้เลยว่าความความชัดเจนมีไหมมี แต่ มันมีแต่อีกอะ <laughs> มันมีแต่อีกว่า ความห้อยของเราตั้งแต่หัวค่ำมาเนี่ยมันมันไม่ไม่อีกแบบแคลกแรง มันยังไม่ตื่นอะ มันยังไม่ตื่นอะมันยังไม่เต็มอะมันยังไม่สนุกอะเราฟังแล้วมันยังอยู่เฉยๆอะถ้าฟังแล้วถ้าฟังแล้วครูแคทลุกเต้นเนี่ยมันใช่เลยอะวันนี้ก็มีพลาดหลายจุด คำสั้นคำยาวอีกแล้ว
ให้อภัยได้จะโมโหทำไม
มันรีบ ไม่ได้โมโห
เออพูดเหมือนให้เหมือนโมโหอ่ะ
เอ๊ะพี่หนึ่งทำไมดูแบบ
เออทำไมเดือดร้อน
ก็น้องเขาดีแล้วเขาดีแล้ว
อ๋อ
อ่ะอ่ะ
เอ๊ะปกติพี่หนึ่งจะแบบคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันนะฮะ
มี มีเบอร์ที่บ้านเขาไหมเดี๋ยวโทรไปหา
มีมีไม่ได้ จัดการเอง
<laughs>